สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันศุกร์ ที่ สาม เดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ ในมื้อแลงนะครับ หลังจากเลิก การจากการทำการทำงาน ครูมวลชนก็มา มามาเบิ่งงัวมาเอางัวเข้าคอก งัวช่วงนี้ขายยากลำบากพี่น้อง <laughs> ปีนี้บ่ได้ไปตลาดโดนแล้ว บ่ได้เอางัวไปนะครับ พี่น้องชมบรรยากาศรอบๆบริเวณคอกงัวครูมวลชนนะครับ ก็ได้พี่น้องเบิ่งงัวให้นะครับวันนี้เป็นได <laughs> นะครับบ่ได้ไปตลาดโดนแล้ว เออ คิดว่าคิดว่าให้พี่น้องฟัง นี่งัวผู้อยู่สามตัวครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่งัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ งัวผู้ตัวนี้กับลูกบามัน โค้มโตครับนี่ พี่น้องเบิ่งสูงกว่าบ้านลอย สามสิบบวกครับ โค้งสูงเงี้ยวๆอยู่ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะประเมินราคาผมผมที่ว่าเท่านี้มันถึงสมบ่ <laughs> นี่คือตัวแรกครับ เอาเบิ่งงวดงวดผูกันเนาะ งวดเมียจังว่ากันทีหลัง <coughs> เดี๋ยวรอดเขาได้ครับปิดประตูแล้วว่ากัน นี่ผูตัวนี้ครับผูตัวที่สอง อันนี้ลูกกระทิงแดง โอ้ยพริกแดงขึ้นมันพริกแดงที่เพิ่นมา ลูกพริกแดงครับตัวนี้ ไปซื้อเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าลูกของพริกแดง สูงประมาณร้อยสามสิบบวกคือกันครับ นี่ตัวที่สองนี่ตัวที่สามครับ แล้วนี่เพิ่นก็ว่าลูกซี่ใบล่ะครับเพิ่นว่า แนวบ่กินน้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่าลูกซี่ใบนะครับตัวนี้ พี่น้องเบิ่งไทยครับ กกหางกันใหญ่ นี่ครับ มีตัวผู้อยู่สามตัวนี่ ทีนี้ผมขึ้นจากเปิด จักหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นไหมครับ เป็นอะไรเห็นสมควรบ่ <laughs> เปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ สามตัว คอกน้อยๆแล้วครับหมด ได้ นี่ครับสามตัวนี่แหละครับเปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะพี่น้องตีชมหน่อยเด้อครับเด้อผมเปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามตัวนี่ เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท นี่มาเบิ้งแม่ งัวไทยครับนี่ งัวไทยสีดำ แม่นี่เปิดไว้ เศร้าหาร้อยผมผสมเลยครับผสม ผสม เค เอฟ หกแปด ผมมันได้ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง หมอเพิ่นสิมาผสมว่าโอ้ยยามมันออกบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นเลยเอา เค โอ หกแปด ผสมให้ครับ เปิดไว้ สองหมื่นห้าร้อย นี่สำหรับเบียร์นี่นะครับผสมแล้ว ได้ประมาณ พอเดือนไปนอนอยู่แถวนี่แหละครับประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละนึงเดือนนี่แหละผมจำบ่ได้แต่มีใบอยู่แล้วครับมีใบมีหลอด สีดำ เปิดขอครูมันชวนให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าพี่น้องสนใจครับ เดี๋ยวเบอร์โทรใจที่หลังครับสนใจ สามารถมาชมได้ครับ เอาเบิ่งในคอกนี่ล่ะ พอใจจะซื้อไป ได้รอดครับ <laughs> นี่แหละครับสามตัวนี่แหละครับ นี่สำหรับแม่นี่แม่แยกลูกมากครับนี่ สูงประมาณร้อย สามสิบนี่นะครับ แน่ๆ แยกลูกครับ แม่นี่เปิดไป เศร้าหาครับ แม่นี่เปิดไปเศร้าหา ในเบื้องไทยนะลูก เปิดไปเศร้าหาครับ แม่แยกลูก นี่แหละครับ มีงวดเหลืองวดอยู่หาโตนี่แหละครับ บ่ได้ไปตลาด ว่าท่านมีเวลาไป <laughs> เลยเปิดได้หนาคอกเจ้าของนี่แหละ นี่แหละครับเทิกสามตัวจะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แม่ดำ ผสม เค เอ หกแปดไว้ จากได้เศร้าหาร้อย แม่นี่แม่จากลูกมากครับนี่ มันขายลูกมันไปผมเลยซื้อแม่มา เปิดไปเศร้าหาครับ คันพี่น้องสนใจก็สามารถมาชมที่คอกงัวครูมวลชนได้ครับอยู่บ้านหัวหน้าตำบลหัวกุงอำเภอเมืองสวงจังหวัดเลยครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 ห้า ห้า ชมได้ครับ ภารกิจหลายครับ <laughs> ช่วงนี้ ธรรมดาก็เป็นไปซื้อขายตลอดนั่นแหละแต่ช่วงนี้ ทำงาน ก็เลยบ่มีเวลาปานใดครับ พี่น้องบอกไปซื้อก็ซื้อมาไว้นี่แหละครับ ซื้อมาไว้ให้เพิ่น <laughs> เพิ่น เพิ่นว่าครูม่วนเอ้ยมาซื้อมาให้นี่ก็ไปนะครับไปพบปะพี่น้องเห็นหน้าพี่น้องก็ดีอกดีใจ บ่ได้ไปตลาดโดนนี่โทรหานายฮ้อยนำกันนะครับคิดฮอด นี่แหละครับสภาพยามมื้อแลงที่ผมอยู่ พาพี่พาน้อง มองพักมองเศร้า บ่ได้เฮ็ดงานหรอกอยู่ไสก็อยู่ได้ว่าแต่มีความสุข <laughs> มีน้ำมีในมีหนองน้ำมีปลากิน พออกพอใจแล้วครับอยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องคิดอะไรมาก บ่กบบ่ปลาขยากระตากมาย่างมากิน เอาฝากตอนพี่น้องเพียงแค่นี้ครับพี่น้องสนใจก็โทรมาตามเบอร์นั่นละเด้อนะครับฝากไว้นำแน่ตีชมไว้นำแน่ราคาเป็นจั่งใด คันสนใจก็โทรมาครับติดต่อมาได้ มาชมมาเยี่ยมมายามผม นะครับต่อที่คอกครูมวลชนครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี